ป้าเกรซเองค่ะ แต่ก่อนป้าเป็นฝ้าเยอะมากหน้าดำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นฝ้าหลังคลอดนะคะ หลังจากที่คลอดน้อง2คนนะคะ ของแถมที่ได้มาก็คือฝ้านะคะ ประกอบกับป้าน่ะทำบัญชีนะคะ อยู่กับตัวเลขนะคะ บางทีก็ ไปพบลูกค้าข้างนอกมานะคะ พบลูกค้าข้างนอกบ้างนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจหน้าตาตัวเองนะคะ กันแดดก็ไม่ได้ทานะคะ ก็คือ เราเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วก็เลี้ยงลูกไปใช่ไหมคะ พอเป็นฝ้าแล้วนะคะก็ไปหาครีมมาใช้นะคะ ครีมที่ใครเขาว่าดีป้าก็ไปหาซื้อมาใช้นะคะ เคาน์เตอร์แบรนด์แล้วก็ใช้นะคะ คลินิกแล้วก็หานะคะ แต่ฝ้าก็ไม่หายนะคะ จนได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ มี4ชิ้นนะคะชิ้นแรกนะคะ สบู่ Nano Whitening Soap นะคะ ตัวนี้ เวลาใช้ให้ทำเป็นฟองโฟมนะคะ ด้วยถุงตาข่ายอันนี้นะคะ ฟองโฟมนุ่มๆเอา มา ล้างที่หน้าเรานะคะ พอใช้แล้วอุ้ยแบบหน้านุ่มมากนะคะ มีความรู้สึกว่าผิวหน้าเราสะอาดรูขุมขนกระชับนะคะหลังจากนั้นนะป้าก็ใช้ตัวเนี้ยค่ะ ตัวเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มใสๆนะคะ เวลาใช้ น่าจะแบบตึงนะคะ น่าจะตึงแล้วก็เหมือนหน้าเราจะอิ่มน้ำนะคะ หน้าอิ่มน้ำอ๋อ พอดูที่ขวดนะ เขาสามารถมีตัวหนึ่งที่สามารถกักเก็บน้ำได้นานถึง 72 ชั่วโมง มีหน้าเราถึงอิ่มน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ป้าก็ใช้ตัว Nano Moisturizer ตัวนี้นะคะ ฝาสีเขียวตัวนี้เพื่อทาแก้ฝ้านะคะ แต่คนที่ไม่เป็นฝ้าก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นบำรุงนะคะ ทาเช้าเย็นนะคะ หลังจากที่ ฝ้าเราหายนะคะ ป้าก็ป้องกันด้วยครีมกันแดดนะคะ เวลาเราออกแดด เวลาเราไปพบปะลูกค้านะคะ เราก็ต้องใช้ครีมกันแดดนะคะ เวลาออกแดดหน้าเราก็ไม่แสบนะคะ ไม่แสบไม่ร้อน อ๋อ เพราะว่าเขามีตัวที่เคลือบผิวของเรานะคะ เป็นฟิล์มบางๆเคลือบผิวของเรานะคะ เวลาเราออกแดดหน้าเราก็เลยไม่ร้อนนะคะ4ชิ้นนี้นะคะ ถ้าไม่ได้4ชิ้นเนี้ยหน้าป้าคงไม่เป็นอย่างนี้นะคะ อายุจะ60แล้ว ปลื้มกับผิวหน้าของป้ามากๆเลยค่ะ
จัดส่งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะสำหรับในประเทศไทยจัดส่งด้วยขนส่งเคอรี่ส่งฟรีทั่วประเทศของถึงภายใน 1-2 วันทำการยกเว้นติดวันหยุด ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับในต่างประเทศก็สามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น DHL ถึงเร็วมากเลยค่ะ ประมาณ 1-3 วันทำการ แบบ EMS ประมาณ 5-7 วันทำการ และแบบธรรมดาช้าหน่อยนะคะ ประมาณ 7-30 วันทำการค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดติดตามและดูคลิปที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะ